ก่อนจะซื้อรถหรูๆแพงๆ ซื้อสิ่งนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ ตอนซื้อซื้อมาที่ราคา 4.25 ล้าน อยู่ในทำเลที่ดีมาก ใกล้ทางด่วน ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้าง การเดินทางสะดวกสบาย ปล่อยเช่าได้เดือนละ 30,000 ปล่อยเช่าไปเป็นระยะเวลา 2 ปีนะคะทำเงินอยู่ที่ประมาณ 720,000 นะหักค่าใช้จ่ายนั่นนี่นี่นู่นตีกลมๆ 700,000 หลังจาก 2 ปีไปนะคะ ก็ขายได้ที่ 5.5 ล้าน ก่อนจะขายนะคะ ก็ลงทุน renovate นิดนึงนะ แต่งหน้าทาปากทาสี ดูความสะอาดเรียบร้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยประกาศขายนะ แล้วก็ขายง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ในทำเลที่ดีอยู่แล้วนะคะ เนี่ยลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดเรามีเงินอยู่ 4 ล้านกว่า ถ้าเอาไปซื้อรถหรูราคาแพง ก็จะทำเงินไม่ได้สร้างกำไรไม่ได้นะคะ ถ้าวันนี้อยากเป็นนักลงทุนนะ ลองบริหารจัดการเงินดูค่ะ ดูอย่างหลังนี้นะ ลงทุน 4.25 แล้วก็ขายได้ 5.5 ล้านกำไรประมาณล้านกลมๆ แล้วก็ระหว่างทาง 2 ปีที่ถืออยู่ค่ะทำเงินได้ 700,000 กว่าบาทเลย